เอายัง ได้แล้วเนาะ อ่ะโอเค ทุกคนพร้อมไป
โอเค
ไปครับวันนี้มากับ
อ่ะเป็นยังไงฮะ
vivo ครับผม
ใช่ครับผมมากับ vivo ครับ
อ่ะ
เอา
ร้อนตัวใหม่แล้วอันนี้เป็นไง
ใช่ร้านตัวใหม่วันนี้ก็
เออ
ก็ภูมิใจนำเสนอมากๆ เพราะว่าก็มีแบบว่าหลายฟังก์ชันที่แบบว่าตอบโจทย์เด็ก
อ่า
Gen Z แล้วกันแล้วก็รู้สึกว่าเป็นแบบ
อ่า
product ที่จับถนัดมือมากๆ แล้วก็แบตเนี่ยชาร์จไวสุดๆ
อ๋อเราเป็น Gen Z
Gen Z ไม่แบบเรามี activity เยอะไง
อ่า
เช่นแบบว่า ไปออกกองมั่งไปเต้นมั่งเนี้ยมันต้องใช้ความเร็วอะไรเงี้ยมันต้องใช้ชาร์จไวมากๆ
อ่า อ่า ปวดปานเลยใช่ไหม
สุดๆ แล้วก็ อันนี้ผมไม่ได้โม้นะ แบบเวลาแบบไปทัวร์ต่างประเทศอย่างเงี้ย คนใช้ vivo เยอะมาก
ใช่
ซูมซื้อไปได้นะครับ ซูมศิลปินที่คุณชอบ
เออ
ฟีเจอร์ไหนที่เราชอบคะ
วัยรุ่นอย่างเรา
ที่ชอบจริงๆจริงๆเนี่ย วัยรุ่นอย่างเราคือผมเป็นคนที่ชอบแบบว่า เป็นเป็นเยาวรุ่นเป็นเยาวรุ่น
เออวัยรุ่นวัยรุ่นเราวัยรุ่นเรา
ก็รู้สึกว่าที่ชอบเนี่ยจะชอบแบบว่า stage mode เพราะว่าตอนที่เราไปพวกทัวร์ต่างประเทศเราจะเห็นว่าแฟนคลับแบบว่าชอบชอบแบบชอบใช้ vivo แต่ว่าใช้รุ่นก่อนอันนี้แต่ว่ารู้สึกว่ามันก็ซูมสุดยอดแต่ว่าอันนี้ก็ เรียกว่าคือซูมไม่แพ้กันแน่นอน เพราะว่าเหมือนแบบทาง vivo เขามี stage mode ที่ว่า stage mode แบบว่าปกติคนแบบว่ามันซูมกันแบบ สิบเอ็กซ์ เงี้ยหรือว่าแบบซูมเยอะๆแบบ maximum อะไรเงี้ยภาพมันจะแตกแล้วคุณภาพมันจะลดลงมากอะไรเงี้ยแต่ว่าพอแบบว่าได้ลองซูมผมซูมแมวที่บ้าน
อืม
ซูมไปถึงตาเลยอะ
อ่า
แบบรู้เลยว่าแบบตากระพริบตาทีละกี่รอบ
อ่า
รู้เลย
งั้นต้องให้เป็นแฟนๆใช้รุ่นนี้แล้วใช้โหมดนี้ซูมเรา
ใช่ ใช่
ตาเลย
ก็ ถ้าสมมติแบบว่าแฟนๆเนี่ยไม่สมมติแฟนๆใช้เนี่ย แฟนๆใช้ ตอนแบบ performance stage เงี้ยเห็นปุ๊บเดี๋ยวผมจะรอตรงนั้นนานๆหน่อย
อ่า อ่า
โอ้ ถ้าช่วยเห็นปุ๊บ
ถูให้เห็นแล้วเราจ้องเลยจ้อง
มองกล้องเลยนะ
ผมลงไปหาเลย
จ้องเลยเออ
เออ แล้วมีได้ใช้กล้องถ่ายพี่แอชหรือยังคะ
เออ
ลองแล้ว
เป็นยังไงคะมัน
ว้ายคุณนะ
ไหนอยากไหนไหนคะไหนคะ
ยังไงมันฉ่ำโกลไง
เออ
ไม่ใช่เครื่องนี้สิ
อ่า
เออ
ใช่เพราะว่าเหมือนแบบได้ลองแล้วก็ คือผมชอบถ่ายเขาตอนนอน
ไอ้
อ้ายทำไมอ่ะมันยังไง
ยะ
เพราะอะไรรู้ไหม เพราะส่วนใหญ่ที่เจอกันจะเป็นตอนนอน
อ่า
ไม่ก็คือเราไม่คือเราเนี่ย ไม่ก็แต่งหน้าก็นอนไง
อ่าอ๋อตอน
เออหลับตอนหลับ
ใช่
แบบหลับระหว่าง
ใช่
เออ
วันระหว่างวัน
อ่ะหลับไม่ใช่นอน
พักกองพักกอง
หลับ
การ
หลับ
อะไรเงี้ย
แนประหว่างวันอ่ะ
แล้วแล้วผมอะรู้สึกว่าไหนๆละเราก็มี vivo อยู่ในมือ
เออ
เราทำไงดี
เออ
เราก็เลย สมมตินี่ห้องแต่งตัวใช่ไหมเราก็ไปอยู่ตรงนู้นเลยอีกห้องหนึ่ง
แต่เขารู้ตัว
แล้วก็ซูมผมซูมมาเลย
อ้าว
เขาไม่
ผมซูม
ว้าว
รู้ตัวเขาไม่รู้ตัว
ไม่รู้ตัวเพราะว่าถ้าสมมติแบบว่าอยู่ใกล้ๆนะเขาจะรู้ตัว
อ่
อ่า
เราก็ใช้ฟีเจอร์ที่เขามีอยู่เนี่ย
า เออ
ก็ใช้ stage mode เลยตอนนั้น
เออว้าว
ใช่ เรียกว่าคุ้ม
แฟนๆจะมีโอกาสได้ดูไหม
จะได้เห็นไหมคะ
อะไรนะครับ
จะได้เห็นไหม
เออแฟนๆจะมีโอกาสได้เห็นรูปเหล่านั้นไหม
จะมีจะ อยากเห็นรูขุมขนเส้นที่เท่าไหร่
ว้าว
สามร้อย
อ่า
ได้เดี๋ยวผมให้สามสิบแปดเลย แบบสามร้อยสามสิบแปดไปเลย อันนี้เขาเรื่องเมื่อไหร่นะ
เข้าแล้วตั้งแต่ต้นจริงๆเข้าตั้งแต่ต้นแล้วใช่เข้าตั้งแต่ต้นเลย
อ๋อจริงเขาแล้วโอเค โอเค โอเค
เอออ่ะแล้ววันนี้เนี่ยเรามีโชว์ เป็นไงบ้างครับ
ใช่ มีโชว์เนี่ย
เออ
ไม่ก็
สดสด
คือรู้สึกว่า เราไม่ได้เจอพี่โตมาสักพักหนึ่งเลยใช่ก็ก็ที่ผมดูพี่โตล่าสุดก็ได้แบบ
อืม
ที่เขาไปคอนเสิร์ตเป็นโนนไออะไรเงี้ยใช่แล้วก็ไม่ได้ดูอีกเลย
อ่า
แล้วก็ ถ้ามาเจอแบบไลฟ์แบบ perform แบบไลฟ์ก็ไม่ไม่ไม่เคยเลยแบบไม่ไม่เคยจริงๆว่ามีแต่อัดแล้วก็ลงไปโดนไอใช่ใช่
อ่าที่เคยไปอ่าที่เคยไปออกด้วยกันมา
แล้วก็แอบตื่นเต้นเพราะว่าเราซ้อมรู้สึกว่าเพลงที่เราเคยเรียกมาอ่ะระหว่างทางเราเคยร้องละแล้วก็เอ่อเพลง
อืม ลอสตา
Lost Stars แล้วก็ เออเพลงรัก ซึ่งสองเพลงนี้เราเคยแค่แบบว่าฟังหรือว่าร้องแบบแยบแยบแบบไม่ได้ร้องเยอะมากอะไรเงี้ยแต่พอได้มาลองร้องจริงๆรู้สึกว่าก็แอบลุ้นตื่นเต้นมากๆ
อ่า
แล้วก็วันนี้เป็นแบบว่า feel ว่างาน exclusive มากๆแบบแต่แบบมีแต่แบบคนแบบ
อืม
ใช่แบบว่าคนเยอะมากๆ คนเยอะมากๆคน
เออ
คนที่เราไม่รู้จักเยอะมากๆเราก็เลยต้อง
เออเออ
perform ดีๆหน่อยอะไรเงี้ยแล้วก็มีผู้ใหญ่เยอะมากๆเลยแบบว่า
อ่า อืม
เราตื่นเต้นแล้วจริงๆผมขาสั่นเลยนะขนลุกซู่เลย
อืม
เหมือนพี่นิชา
ว้าว
ไม่อยากจะบอกว่าขนลุกเพราะอะไร
เหมือนพี่นิชาเลย
แล้วเรายังตื่นเต้นอยู่อีกเหรอเราก็เจนเวทีเยอะแล้วนะจริงๆอ่ะ
ตื่นเต้นตื่นเต้นคือยัง เอออ่ะผมไม่ค่อยร้องเปียโนด้วย
อืม
แบบนานๆทีจริงๆ แล้วก็รู้สึกว่าพอได้มาลองร้องดูก็อ่ะมันก็อุ่นใจมากขึ้นแต่ว่าแล้วเป็นครั้งแรกด้วยที่ร้องพินิชา
อืมแต่เมื่อกี้พี่นิชาเขาบอกว่าแบบวิลเลียมก็ช่วยเขาได้เยอะเลยนะช่วยไปเยอะเลย
โหไม่ผมไม่ได้ช่วยเลยจริงๆไอ้ยผมไม่ได้ช่วยเลยเพราะว่าคือเขาจะบอกว่าเขาร้องไม่ได้ แต่ที่เขาร้องเก่งมาก
อืม อืม
คือ คือทุกคนเห็นอยู่แล้วแหละ แบบ
อืม
ทุกคนเห็นว่าเขาร้องประมาณไหนคือเขาจริงๆเขาร้องดีมากๆแล้วเขาชอบถ่อมตัวว่าจริงตัวเองร้องไม่ได้หรอกอะไรอย่างเงี้ยแต่
ความไม่มั่นใจเนาะใช่ไหม
ใช่คือจริงๆอ่ะผมเห็นตั้งแต่วันซ้อมแล้ว คือเขาหาอะไรผสมผสานเองเลยนะ
อ่า
สุดยอดมากก็เลยรู้สึกว่าเขา humble ตัวเองไปหน่อย
อืม
แต่จริงๆเขาเก่ง
อืม
ใช่
อืม จะได้เห็น
เออเผื่อจะมีโอกาสได้ลองแบบเออ
เปียโนกับกับตัวเองยังไงไหม
เป็นโนตัวเองอะครับ
เออ
เป็นโนเป็นโนตัวเอง
เมื่อกี้พี่โตเขาพูดว่าแบบหรือจะแบบลองมีแบบเป็นโนแอนไอที่เป็นแบบ T-pop อะไร
เออ
T-Pop
เงี้ยเออเราสนใจไหม
สนใจอยู่แล้ว
อ่าสนใจอยู่แล้วเลย
แบบ
คิวเลยดิวหรือยังเนี่ย
เออเราลองดิวไหมพี่โตไม่ดิวเราดิวเองไหม
ดิวหรือยัง
เออเราดิวเอง
ไม่เราบอกเลยว่าพี่โตครับ หาแทรกคิวเลยยัดเข้าไปเลย
อ่ายัดเข้าไปเลย
แบบ วันไหนเอาเลยอะไรเงี้ย
เออ
ไม่เพราะว่า อ่ะสาระ
อ่ะสาระสาระอ่ะสาระ
คืออยากอยากอยากเราอยากร้องเพลงจริง
อืม
อ่า
รู้สึกว่าเวลาร้องเพลงกับพี่โตรู้สึกว่าเราได้เราฟินอะเราได้กลับมาเป็นตัวเองแบบร้อยเปอร์เซ็นต์อีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยเพราะว่าชีวิตของเราคือการร้องเพลงแบบร้องเพลงโชว์พลังเสียงอะไรเพราะว่าเราเรียนดนตรีมาตลอด
อืม อืมอืม อืม
แล้วก็ได้มาแบบ
อืม
perform ต่อหน้าทุกคนก็รู้สึกมีความสุขมาก
อืมเพราะมันก็คือความฝันที่เราแบบตั้งต้นมาตั้งแต่แรกด้วยเนาะใช่ไหม
ๆใช่ใช่ครับ
อืม
อืมอืมแสดงว่าอาจ คอนเสิร์ตเราอาจจะ
เออก็อาจจะมา
อาจจะมีไหม
สักหน่อยนะ
มีอะไรครับ
อ่ะเป็นโนไง
อ่ะ
เปียโนเหรอ
อ่า
เออมีไหม
มีครับเดี๋ยวขึ้นจอ ให้
fan con อ่ะ
เอา
fan con ของเราอย่างเงี้ยอ่ะ
ตอบอย่างนี้
เอาไป
เออเราเป็นโนไหม
เปียโนเอ้า
เราเป็นโนแบบ
คอนเสิร์ตก็ต้องคู่กับเครื่องดนตรีอยู่แล้ว
อ่
อ่
อ่า
า
ก็ต้องรอดูว่าจะมีเปียโน
า อ่า
กีตาร์เอ่อออเคสตราไหม
อ่า
อ่า
อ่าอะไรก็ต้องรอดู
อ่าอังกะลุงอะไรอย่างเงี้ยไหม
อะไรนะครับหนังตะลุง
อังกะลุง
อังกะลุง
อังกะลุงคืออะไรครับ
รู้จักไหม
เอ้าหนูไม่รู้จักเหรอเครื่องดนตรีดนตรีไทย
เครื่องเป่าอ่ะเครื่องดนตรี
อังกะลุง
เอาละ
อ่ะเกิดไม่ทันละโอ้ยพี่ขอโทษเราคนละรุ่นกัน
ที่เสียงป้องแป้งป้องแป้งเหรอ
เขาเรียกเจนซี
โอ้เขาเด็กเจนซีอ๋อโอเคโทษที
ไอ้ป้องแป้ง ไอ้ป้องแป้งป้องแป้งอะ
เออ
ไม้ไผ่หลายๆอันแล้ว
โอ้ยตายละ
ที่เขา
มันคือดนตรีไทยชนิดหนึ่ง
ที่ ตามไม่ไม่ใช่ตุงตุงที่แบบเทศกาลตรุษจีนเหรอ
ไม่ใช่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 ตรงตรงนี้ไม่ใช่อันนั้นตรงแป้งตรงแป้ง
อันนั้น
ของแปลกนะของแปลก
อันนั้นมัน จะลุงนะ search นะ
อ๋อโอเคโอเคเลยโอ้
อ๋อโอเคอังกะลุง
generation gap สุดเวอร์ ก็คืออ่ะเราอาจจะมีแบบเออดนตรีใช่ไหมที่แบบให้แฟนๆได้ดูใน
ใช่
fan con
ใช่ อ่ะด้วยความที่เราก็เล่นเปียโนเป็นเล่นกีตาร์เป็นก็รู้สึกว่าเราอยากก็จะโชว์ให้แบบทุกคนเห็นอยู่แล้วเพราะว่าทุกวันนี้เราก็แบบว่า
อืม
perform แบบว่าต่อหน้าก็แบบร้องเพลงอย่างเดียวแล้วก็เต้นอย่างเดียวรู้สึกว่า ถ้ามีดนตรีแบบว่า add on เข้ามาในคอนเสิร์ตก็น่าจะแบบเป็นอะไรที่แบบ color มันใหม่ๆดีอะไรเงี้ยใช่อาจจะทำให้โชว์ไม่เบื่อมากขึ้น
ตอนนี้ fan con เราไป
เออได้เตรียมมายัง
เตรียมหรือยัง
เลือกเพลงเลือกอะไร
บัตรเราแบบ
เตรียม
หรือยัง
โอ้โซเอาไปเลยสองวันนี้
แล้วคือ อุ๊ยโซเอาสองวันอุ้ยเขิน
ว้าว ว้ายเขินเออว้าว
เขินนะมาละกีตาร์ก็มาเปียโนก็มาตั้งแต่งานแล้ว
เออมาละ
ใช่เดี๋ยวยกมาทั้งทุกดนตรีมีหมดเอามาหมดเลย
อ่า พี่ฝากกันบ้านเป็นอากาลุงไว้ด้วยเนาะ
เอาได้เลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะลองไป search ดูนะว่าเป็นไง
อยากรู้ว่านาทีตอนแบบโซเอาอ่ะ feel เป็นยังไง
เออ เออ
เอาจริงๆผมคิดว่าวันแรกเนี่ย คิดว่ายังลุ้นๆอยู่หมดไหม
เออเออเออ
เออ
แบบแอบกลัวแต่พอแบบว่าแบบแบบอุ้ยเปิดเปิดครั้งที่สองแล้วก็หมดแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเป็นไปได้เหรอ
เออ
เออเป็นไปแล้ว
มีใครไปแอบซื้อหรือเปล่าแบบ
อ่า
แบบบอทไปซื้อหรือเปล่าอะไรเงี้ย
เออ
กลัวแบบว่า เออแบบคนแบบไม่ได้แบบเราไม่ได้ดังขนาดนั้นนะ
แฟนๆเรามีเป็นแสนเป็นล้านเออใช่เออ
เออแต่แต่จริงๆเราดัง
เออไม่คือบัตรแค่บัตรหมดมันก็การันตีแล้ว
ไม่ตอนตอนไม่ตอนนี้อยากเห็นหน้าผู้จัดอยากเห็นหน้าผู้จัดการมากแบบ
ลองแพนกล้องได้ แต่บัตรหมดก็เออการันตีแล้ว
ใช่ก็อ่ะก็เรียกว่าอ่ะมีชื่อเสียงมากขึ้นเรื่อยๆเพราะรู้สึกว่าเราก็ได้ทำหลายๆ
อ่า
part ด้วยกันครับรู้สึกว่ามันแบบ เราได้เรียกว่าเราเติบโตไวพอสมควรที่แบบว่ามีผู้ใหญ่ใจดีแบบว่าคอยให้โอกาสเราเยอะมากๆใช่ก็ขอบคุณมาก
เพราะจริงๆเราก็ค่อนข้างที่จะ success ทั้งแบบใน part อ่ะวงกับเพื่อนอะทั้งใน
ๆครับ
part คู่อะไรเงี้ยเราก็คือ success ทั้งสองสองทางเลยอะ
สองด้านเลย
ทั้งสองด้านจริงๆอะมันยังไงวะครับ
มันยังไง โอ้ย
มันคิดมันฝัน
จะลอยแล้วเนี่ย
เออ
จะลอยแล้วเนี่
เออ
ลงมาก่อนลงมา
ยลอย
เดี๋ยวมาก่อนลงมาก่อน
เออลงมาก่อนพอ
ไม่ก็ คือถามว่า success ไหมก็เรียกว่า success เพราะมีคนรู้จักเยอะมากขึ้นแบบว่าหลากหลายด้อมรู้จักครับแล้วก็
อืมอืม
ผมรู้สึกว่ามันก็ยังไม่พอหรอกเพราะว่ามันแค่แบบผมเพิ่งเข้าวงการเองอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเรายังใหม่มากๆกับหลายๆอย่างแบบจริงๆต่อให้แบบการร้องเพลงที่แบบว่าเราถนัดมากๆเนี่ยเราไปเจอพี่ๆในวงการที่รู้สึกว่าเออเขาเก่งกว่าเราเยอะมากเราก็ต้องเรียนรู้จากตรงนั้นแบบเรื่องเต้นก็ต้องเรียนรู้จากเพื่อนๆในวงแล้วก็เรื่องแบบการแสดงก็ต้องเรียนรู้จากพี่เอส
อืม
คือมันหลายๆอย่างมันแบบมันต้องแบบมีเวลาให้ explore อะไรอย่างเงี้ยใช่
อืม
สัมภาษณ์เดี่ยวให้เหมือนคู่
เออ
รอด
เออ เราอ่ะ
สุดท้ายสุดท้าย
ขอถามคำถามหนึ่งรูปที่ตอนแรกเขาบอกว่าเขาจะไม่ปล่อยเนี่ยแล้วอยู่ๆเขาก็ปล่อยออกมาเราพูดหรือยัง
ไม่ได้พูบเลย
อ้าวยังไง
เออ มันเกิดอะไรขึ้น
ผมตกใจไม่
เรายังไงเรา
รูปสุดท้ายใช่ไหม
ใช่
ใช่
ต้องมาแล้วทั้งนั้น
แตกตื่นฮือฮากัน
ตอนแรกอะตอนแรกตอนแรกเราก็เลื่อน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 อ๋อก็รูปน่ารักดีเนาะแบบอะไรน่ารักแบบวายแบบมุดมุดอะไรเงี้ยดูดู
เออเออ เออ
รูปสุดท้ายแปลกๆคือรูปเนี้ยจริงๆมันเป็นโทรศัพท์ผม
อ่า อืม
เป็นโทรศัพท์ผมแล้วพี่พี่คือผมอะตอนนั้นมันก็แบบว่า เราก็เล่นฟองแหละเล่นฟองกันเพราะผมรู้สึกผมชอบเล่นน้ำอะไรเงี้ย
อืม
ก็เล่นฟองกันแล้วก็ คือถ่ายเอาไว้เพราะเก็บไว้อะไรเงี้ยเพราะรู้จะไม่รู้จะลงเมื่อไหร่ดีอะไรเงี้ยแต่พอเห็นปุ๊บอ้าวลงแล้วเหรออะไรเงี้ย
เพราะวันก่อนเขาเคยพูดว่าไม่ลงหรอกเก็บเอาไว้อ่าเห็นไหมเขาห่วงอยู่ๆก็ลงอ่ะ
ไม่มีพูบเลย จริง จริง งง งงมาก
ยังไง
จริงๆถ้ารูปเต็มเนี่ยอย่าอย่าไปจริงๆอันนี้เขา crop อยู่นะ
อ่าอ่าโอเคเขาครอบแล้วเนาะเออเออ
จริงเขา crop อยู่
อยากเห็นทุกเต็มทำไงอ่ะ
เออ
อุ้ยอย่าเลยครับผม
อ่า
มันจะ on air ไม่ได้
อ่าเพราะแค่นี่ขนาดรูป crop ยังแตกตื่นฮือฮากันทั้ง
เออ
X ขึ้นทงขึ้นเทรนกันเลยแตกแตน
ไม่ก็รูปรูป รูปเต็มก็ผ้าเช็ดตัวนุ่งแค่นั้นแหละไม่มีอะไร
กระโมกเหรอ
มันมีมากกว่านั้นไหม
อะไรนะ
หมายถึงว่ามันมีเซตที่แบบว่าเซต
เฮ้ย มีเซ็ต
เราอยากได้อะไรเราคาดหวังอะไรหรือเปล่า
อะไร ไม่ใช่หมายถึงว่านอกจากตรงเซตฟูฟูฟองฟองอะไรเงี้ยมันมีแบบวิวอื่นไหมมันมีแบบ
เออเออมันมีแบบเออวิวอื่นๆอะไรอย่างงี้ไงแบบ
beach ไหมมันมีอะไรอย่างงี้ไหม
เออทำเออมันแบบเรามีทริปกันไปตั้งหลายทริปไง
มีทริปหลายทริปใช่ไหม
ใช่
คือเชียงใหม่เนี่ยเป็นทริปที่เราชอบมากๆแล้วก็อ่ะเราก็ไปเอาด้ายแดง
อ่า อ่า
อืม
ใช่แล้วก็รู้สึกว่าเชียงใหม่เนี่ยเราอยากไปหา vibe ใหม่
อ่
อ่า
vibe ใหม่ๆอะไรเงี้ยซึ่งตอนนี้ก็มีวันเวลาที่ตรงกัน
า ว่าง
แล้วเหรอ
แล้วใช่
แล้ว
เริ่ม
ก็ต้อง
อ่าเริ่มละ
ก็ต้องรอดูว่าวันไหนละกันอาจจะเร็วๆนี้ก็ได้อะไรเงี้ย
แล้วจะมีเออ
สัญญาไหมว่าจะลงรูปให้ดู
เออหรือมีเป็น vlog เลยนะทำเป็น vlog
เออ
สัญญาครับ
อะไรอย่างงี้ไหม
สัญญานะ
อ่านิ้วก้อย
สัญญา
ชาวล็อกอันนี้คือชาวร็อก
สัญญา
สัญญาแล้วนะ
อ่าโอเค
สัญญาชาวล็อก
ดิจิตอลฟุตชีตนะ
เออ
ฟุตชีต
เออฟุตชีต
ใช่ฟุตลองชีส
เป็นฟุตลองด้วย
เออใช่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะเดี๋ยวเพลงเราก็จะปล่อยแล้วเอ้ยอะไรแค่ไงเราก็ต้องมีเพลงของเราด้วยไงใช่ไหม
หลายอย่างนั้นเราเนี่ย โอเคอะไรแค่อ๋อ ใช่ เป็นน้ำหยดครับ
อ่า
ไม่ใช่น้ำหยดธรรมดา
เดี๋ยวอย่าอย่ามายานี่ว่ามาใหม่ลูกนะเออมา
ยามายา คืออะไร
เอาไป
ไม่ใช่น้ำหยดธรรมดาเป็นน้ำหยดลงหิน
เออ
เอ
ด้วย
อ่า
อ
อะไรนะ
ก่อนไหมคะ
กร่อนไหมครับ
น้ำหยดลงหินมากๆหินมันก็กร่อนอยู่แล้ว
อ่
เออ
ก็ต้องรอดูว่าเป็นเพลงแบบว่าเศร้าโศกหรือเปล่า
า อ่าแบบไหนอย่างเงี้ย
หรือหรือเป็นเพลง dance หรือเปล่าอะไรเงี้ย
เอ อ
เออ
เพราะว่า LYKN เนี่ยปล่อยเพลงมาแบบ มากมายหลาย
หลายสไตล์นะ
หลายสไตล์ใช่หลายแนวอะไรเงี้ยก็อาจจะเต้นแบบ
แนวหลายเออ แฟนๆอาจจะคาดไม่ถึง
เหมือนแบบ ใช่อาจจะคาดไม่ถึงหรือว่า
เลยก็ได้เออ
หรืออาจจะแบบสนุกมากๆเออตลกหรือว่าเศร้าอ่ะต้องรอดูนางเอก
อืม
เอ็ม วี เป็นใครอะไรเงี้ยอ่ะก็ลองรอดู
อ่า spoil แล้วเนี่ยอืม
นางเอก เอ็ม วี ไม่มีนะเอ้ยทันไหมเมื่อกี้ไม่ทันละไม่ทันละ
เอออ่ะเออโอเคเอาฝากเรียบร้อยครับผมเอาฝาก
ฝากครับ
ครับก็ฝากให้ฝากอะไรนะตอนนี้
ฝากผลงานฝากติดตาม
เอา ผลงานฝาก
อ๋อ
ค่ะ
วีโว่ฝากเลยลูกนี่อยากฝากอะไร
อ่ะ ครับก็เอา
ฝากฝากหนูฝากผู้จัดการก็ได้เออฝากผู้จัดการดู
ฝากร้านก็ได้นะฝากทุกอย่างเลย
ครับก็ฝาก vivo X สองร้อย FE ด้วยนะครับก็เป็นฟีเจอร์ใหม่ๆที่ตอบโจทย์เด็ก gen อย่างพวกเรานะครับ gen อย่างพวกเราที่
ใช่พวกเราถูกแล้วพวกเรา
อายุวัยรุ่น
อ่ ถูกต้อง
อายุวัยรุ่นอย่างเงี้ยไม่ว่าจะเป็น portrait เหมือนที่พี่นิชาบอกนะครับก็สามารถชัดได้มากๆ แล้วก็แล้วก็ stage mode นะครับก็สำหรับพี่แฟนคลับแล้วกัน
อืม
พี่แฟนคลับหรือว่าพี่ๆแบบว่ามีศิลปินที่ชอบ
อ่า
หรือว่า รู้สึกว่าชอบแกล้งเพื่อนแล้วกัน
อ่า
แล้วแบบอยากไกลๆอะไรเงี้ยแล้วก็ถ่ายรูปตอนนอนอย่างเงี้ยอันนี้ก็ตอบโจทย์มากๆใช่ stage mode ครับผมใช่
โอเค เรียบร้อยขอบคุณครับ